มีความทรงจำร่วมกันอะไรเงี้ยเขาจะนึกถึงคุณ หรือเขาไปได้ยิน คือมันต้องได้ยินนะไม่ใช่ตั้งใจฟังอยู่ๆไปที่ไหนสักที่เปิดเพลงเพลงนึงขึ้นมาเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่คุณกับเขาเคยส่งให้กันเนี่ย เขาจะคิดถึงคุณ คือเขาจะคิดถึงในเวลาที่มันมีอะไรเข้ามากระตุ้นเขา และทุกๆครั้งที่เขาคิดถึงเนี่ยมันจะเป็นความคิดถึงในลักษณะของความมี passion ยังมีความรู้สึกดีๆยังมีไฟให้กันนะคะพูดง่ายๆก็คือยังมีความอยากต่อ อยากกลับมาต่อความสัมพันธ์นี้อะไรแบบเนี้ย ในความสัมพันธ์เนี้ยพี่หมอรู้สึกว่าตอนที่มันจบไปอ่ะ จริงๆไม่ได้เห็นว่ามันเป็นการทะเลาะกันที่ รุนแรงมากนักนะคะคือรู้สึกว่าปัญหามันอาจจะเป็นปัญหาที่ เผลอๆมันเป็นการจบที่คุณสองคนคุยกันอะแล้วก็จบกันไม่ได้รู้สึกถึงการทะเลาะอะ อาจจะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของคู่ที่แยกย้ายกันไปนานแล้วด้วยก็ได้ค่ะปัญหามันเลยจางแล้วนะคะแต่เท่าที่เห็นอะไม่เห็นว่าปัญหามันจะกลายมาเป็น จุดที่ทำให้เขาเกลียดหรือเขาไม่คิดถึงเรา อารมณ์มันเป็นประมาณนั้นนะคะ จริงๆต้องบอกว่าเขาเองอ่ะก็อยากจะ move on จากคุณนะเขาอยากจะแบบไม่ต้องมานั่งคิดถึงคุณอ่ะมีนะฟีลนั้นอ่ะเพราะเขารู้สึกว่าการคิดถึงคุณเนี่ยมันทำให้เขาอ่ะ เดินหน้าหรือการแบบใช้ชีวิตของเขาบางครั้งมันก็ยากเหมือนกันการคิดถึงใครบางคนที่เรารู้สึกดีแต่เราไม่สามารถมีเขาอยู่ในชีวิตได้ไม่สามารถเดินหน้าไปด้วยกันต่อได้เนี่ยมันก็ทำให้เขา รู้สึกว่ามันแบบ มันเป็นความสุขที่สุขไม่สุดอ่ะ เขาก็เลยอยากจะ move on ไปหาความสุขของตัวเองแต่คิดว่า เขา หาไม่เจอในความรู้สึกของพี่หมอเขาหาไม่เจอพอเขา move on อะมันก็จะวนๆเวียนๆนะคะคนใหม่เนี่ยเชื่อไหมถ้าเขา move ไปอะถ้าเขา move ได้นะ คนใหม่ของเขาอะก็จะเป็นคนใหม่ที่เหมือนคุณ ที่พี่หมอเห็นจะหน้าตาเหมือนนิสัยเหมือนอะไรบางอย่างเหมือนบุคลิกลักษณะ รสนิยมเหมือนคุณ คือเหมือนเขาก็จะยังหาอะไรที่มันมีความเป็นคุณน่ะด้วยเพราะเขายังคิดถึงหรือยังลืมคุณใน part ที่มันแบบมี passion ต่อกันมากๆไม่ได้ค่ะถ้าถามว่ามันมีโอกาสของการที่จะ ได้กลับมา คุยกันไหมหรือว่าเขาจะกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ย ในไพ่จริงๆมันก็ขึ้น1ถ้วยกับ8ไม้นะพี่หมอก็มองว่ามันก็มีความเป็นไปได้แต่มันจะไม่กับทุกคู่ไม่กับทุกเคสนะคะขอเจาะจงลงไปเฉพาะเคสที่มันเห็นชัดแล้วก็มีความเป็นไปได้นะคะ ก็คือคู่ที่มีเรื่องของระยะทาง เข้ามาเกี่ยวค่ะพี่หมอรู้สึกว่าถ้าคุณสองคนกลับมาคุยกันได้อะมันต้อง